อาเมนครับ ก็ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้านะครับ วันนี้หัวข้อที่ผมนำตั้งชื่อเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ซึ่งพอผมมาไตร่ตรองดูแล้วเนี่ย เนื้อหาที่ผม แบ่งปันในวันนี้ควรจะเปลี่ยนชื่อเป็น วิธีการอธิษฐานเผื่อระบบเศรษฐกิจนะครับ ว่าเราควรจะอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจประเทศอย่างไร เราควรจะมีกรอบความคิดอย่างไร มีวิสัยทัศน์ยังไง เกี่ยวกับการอวยพรเศรษฐกิจประเทศนะครับ ก็ ประเด็นแรกนะครับ เกี่ยวกับการอวยพรระบบเศรษฐกิจนะครับ หรือหนทางในการอวยพรเกี่ยวกับเรื่องการเงินของประเทศนะครับ ประการแรกเนี่ยผมอยากจะพูดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอแชร์หน้าจอนะครับ ผมทำ Google Slide มาในวันนี้นะครับ ก็อ่า ผมก็จะพูดถึงระบบเศรษฐกิจตามหนทางของพระเจ้า ตามอาณาจักรของพระเจ้านะครับ ข้อคัมภีร์แรกที่ผมอยากจะให้พี่น้องทุกคนเห็นนะครับ ก็คืออยู่ในกิจการบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระคัมภีร์กิจการบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดเขียนไว้ว่า พระองค์นั้น จะต้องอยู่ในสวรรค์ จนกว่าจะถึงวาระแห่งการฟื้นฟูสรรพสิ่ง ตามที่พระเจ้าตรัสไว้โดยปากของบรรดาผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ตั้งแต่กาลโบราณมา อาเมน พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้ให้ข้อคิดประการหนึ่งที่ว่า ทุกสิ่งเนี่ย จะต้องได้รับการฟื้นฟูก่อน สรรพสิ่งจะต้องได้รับการฟื้นฟูก่อน และพระเยซูถึงจะเสด็จมาได้นะครับ คือพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าพระองค์หรือพระเยซูเนี่ยจะต้องอยู่ในสวรรค์ จนกว่าจะถึงวาระของการฟื้นฟูสรรพสิ่งนะครับ ตรงนี้มันก็เลยให้แง่คิดที่ว่า สรรพสิ่งบนโลกนี้จะต้องได้รับการฟื้นฟูก่อน แล้วพระเยซูถึงจะเสด็จกลับมาได้นะครับ บางครั้งเวลาที่เรา ฟังคำเทศเรื่องยุคสุดท้ายนะครับ เราอาจจะได้ยินมาว่า โลกจะต้องเกิดภัยพิบัติอย่างมากก่อนศีลธรรมของคนเราจะต้องเสื่อมทรามลงไปก่อน หรือแอนติไครสต์จะต้องยึดครองโลกก่อน และพระเยซูถึงจะเสด็จมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำเทศเรื่องสุดท้ายที่พี่น้องบางท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ แต่ในวันนี้ผมอยากจะเสนอเรื่อง อีกแนวทางหนึ่งนะครับว่า ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาได้เนี่ย โลกของเราหรือสรรพสิ่งนะครับจะต้องได้รับการฟื้นฟูถึงขีดสุดก่อนและพระเยซูถึงจะเสด็จกลับมานะครับ ซึ่ง ทฤษฎีตรงนี้หรือแนวคิดตรงนี้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันกับคำเผยชนะของผู้เผยชนะในยุคปัจจุบันจำนวนหนึ่งนะครับที่ได้เผยชนะว่าจะก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูใหญ่เกิดขึ้นเหมือนเป็นการฟื้นฟูครั้งสุดท้ายนะครับที่จะเป็นการฟื้นฟูถึงขีดสุดและพระเยซูค่อยจะเสด็จกลับมานะครับ ผมก็เลยอยากจะหนุนใจว่าถ้าเราอยากให้เรามีวิสัยทัศน์ประการหนึ่งว่าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยมันจะต้องมีการฟื้นฟูสรรพสิ่งก่อนนะครับ แล้วการฟื้นฟูสรรพสิ่งนะครับ อ่าประการแรกนะครับมันจะเป็นการฟื้นฟูในเรื่องของความรอดนะครับ ผมเองก็มีวิสัยทัศน์ว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเนี่ยข่าวประเสริฐจะต้องถูกประกาศไปทุกชนชาติมวลมนุษย์จำนวนมากจะได้ยินข่าวประเสริฐ เท่านั้นยังไม่เพียงพอคนมากมายนะครับจะมาสู่ความรอดในพระเยซูคริสต์ คนมากมายจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์จะเหมือนกับว่าเป็นจะเหมือนเกิดความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรพระเจ้าเกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมานะครับที่เหมือนคนทั้งโลกเนี่ยจะมาถึงความรอดในพระเยซูคริสต์นะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูประการแรกเนี่ยก็ต้องมีการฟื้นฟูในเรื่องของความรอดด้วยที่เหมือนกับว่าคนมากมายเนี่ยจะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์ และการฟื้นฟูนะครับพระคัมภีร์เขียนว่าการฟื้นฟูสรรพสิ่งใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูตรงนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรอดอย่างเดียวนะครับแต่จะมีการฟื้นฟูในเรื่องในเรื่องของการสำแดงในเรื่องของของประทานด้วยนะครับ คือนอกจากการที่ผู้คนมากมายบนโลกมาสู่ความรอดนะครับมันจะมีการฟื้นฟูในทางที่ว่าการรักษาโรคเนี่ยการอธิษฐานวางมือรักษาโรคและการหายโรคเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ปกติในคริสตจักรจะเป็นเรื่องที่แพร่หลายเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับคนมากมายจะได้รับการรักษาโรคอย่างอัศจรรย์ ผู้คนในคริสตจักรจะเติบโตแล้วก็ระเบิดในของประทานการรักษาโรคนะครับ และวิสัยทัศน์ที่มีต่อนะครับจะไม่เพียงแค่มีการอัศจรรย์เรื่องการรักษาโรคเท่านั้นนะครับแต่พี่น้องคริสเตียนจำนวนมากเนี่ยจะเติบโตในเรื่องการฟังเสียงพระเจ้าจะเติบโตเรื่องการมองเห็นฝ่ายวิญญาณนะครับ ผู้คนมากมายที่เชื่อในพระเยซูเนี่ยจะมองเห็นทูตสวรรค์ได้อย่างง่ายดายจะมองเห็นฤทธิเดชของพระเจ้ามองเห็นภาพฝ่ายวิญญาณได้รับความฝันอย่างง่ายดาย ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มีวิสัยทัศน์อย่างหนึ่งว่านอกจากเรื่องของความรอดที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางคนมากมายบนโลกนี้แล้วคริสตจักรหรือผู้เชื่อในพระเยซูเองจำนวนมากเนี่ยก็จะเติบโตในของประทานแบบมากมายแล้วก็เข้มข้นนะครับ อ่าอันนี้คือการฟื้นฟูในเรื่องของประทานนะครับ แล้วการฟื้นฟูในอีกด้านหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูกลับมานะครับก็คือเป็นการฟื้นฟูสถาบันต่างๆของสังคมนะครับ อ่าคือการฟื้นฟูสรรพสิ่งเนี่ยจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในคริสตจักรหรือในพระกายเท่านั้นแต่จะเป็นการฟื้นฟูในส่วนของสถาบันต่างๆของสังคมด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูที่ว่ารัฐบาลหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยจะบริหารงานด้วยความชอบธรรม จะไม่มีความคดโกงใดๆหรือจะไม่มีการคอร์รัปชันใดๆนะครับแต่รัฐบาลทุกทั่วโลกเนี่ยจะ ปกครองประเทศอย่างชอบธรรมแล้วก็จะมีสติปัญญาจากพระเจ้าในการบริหารดูแลประเทศของในแต่ละประเทศนะครับอาเมน แล้วนอกจากในส่วนของสถาบันรัฐบาลนะครับ การฟื้นฟูสรรพสิ่งเนี่ยชื่อก็บอกว่าสรรพสิ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า all things นะครับ all things ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ ระบบเศรษฐกิจ ระบบการค้าการขายในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะเป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า มันจะเป็นไปตามแบบแปลนที่พระเจ้าออกแบบไว้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจ หรืออธิษฐานเผื่อประเทศอย่างมีพระใจที่เปี่ยมล้นเนี่ยเราจะต้องมีทัศนะที่ว่าก่อนพระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยมันจะเกิดการฟื้นฟูใหญ่ในเรื่องของเศรษฐกิจ มันจะเกิดการฟื้นฟูใหญ่ในเรื่องของการรัฐบาล ความชอบธรรมและความรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นทั่วโลก ถ้าเรามีวิสัยทัศน์แบบนี้การที่เราอธิษฐานเผื่อรัฐบาล หรือการอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่สะดุดนะครับ มันจะไปได้อย่างรวดเร็ว มันจะไปแบบมีพลังนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ว่า ก่อนพระเยซูมาแอนตี้ไครสต์จะครองโลก หรือก่อนที่พระเยซูจะมาระบบเศรษฐกิจโลกจะล่มสลาย หรือก่อนที่พระเยซูจะมาศีลธรรมคนจะเสื่อมเสื่อมทรามอย่างขีดสุด ถ้าเราอยู่ในวิสัยทัศน์ที่มองในในเรื่องเชิงลบนะครับ เวลาที่เราอธิษฐานเผื่อรัฐบาล หรือเวลาที่เราอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจเนี่ยเครื่องมันจะกระตุกนะฮะเครื่องมันจะกระตุกเพราะเหมือนกับว่าด้านหนึ่งเราอธิษฐานให้รัฐบาลดีขึ้น เราอธิษฐานให้เศรษฐกิจดีขึ้น แต่ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ว่าโลกกำลังแย่ลง เศรษฐกิจกำลังจะทรุดลงแอนตี้ไครสต์กำลังครองโลกเนี่ย คำอธิษฐานของเรากับวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยมันจะกระตุกนะฮะ <laughs> มันจะไม่ไปด้วยกัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ว่า ก่อนที่พระเยซูเสด็จกลับมา จะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วโลก จะมีความชอบธรรมของพระเจ้าที่ปกคลุมทั่วรัฐบาลทั่วโลกเนี่ย ถ้าเราอยู่ในวิสัยทัศน์แบบเนี้ย การอธิษฐานเผื่อเศรษฐกิจไฟมันจะแรงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะ มันก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ อ่า อาเมน ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาหนุนใจว่าให้เรามีวิสัยทัศน์เรื่องการฟื้นฟูใหญ่ในเรื่องระบบเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในแต่ละประเทศ เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ